สวัสดีครับผู้รับชมและผู้รับฟังทุกท่าน วันนี้ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ขอนำเสนอรายการสถานการณ์น้ำในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด โดยส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสชปเจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกา วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี ยี่สิบห้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ เก้า อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ยี่สิบจุดหก มิลลิเมตร ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดยโสธร มี เก้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สาม อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สิบเจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตร ที่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดอำนาจเจริญ มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ หนึ่ง อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สิบสองจุดสี่ มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดมุกดาหาร มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ ห้า อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สิบจุดสอง มิลลิเมตร ที่อำเภอดงหลวง จังหวัดนครพนม มี สิบสอง อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ เจ็ด อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอท่าอุเทน สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขต สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน แปดร้อยสี่สิบสองจุดเก้า มิลลิเมตร แหล่งน้ำเก็บกักที่อยู่ในความรับผิดชอบรวม สี่ร้อยเอ็ดจุดศูนย์ห้า ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น หกสิบเจ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิรินธรมีความจุปัจจุบัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้าเจ็ด ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น ห้าสิบหกจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานการณ์น้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หนึ่ง แม่น้ำโขง มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น สอง แม่น้ำชี มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น สาม แม่น้ำมูล มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น ในช่วงนี้ได้เข้าสู่หน้าฝนแล้ว ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา รายงาน